บ้าตัว หว่านทางใดนี่ ขี่เรือหว่านครับ
โอ้ คักตัวนี้
ขี่เรือหว่าน
โอ้ เพิ่นขี่เรือหว่านเนาะ เด้ โอ้ เพิ่นตุ้มมาเลยบ่ ป๊าด เบิ่งนี่ โอ้ ปลาหางแดงผมตัวนี้ โอ้ ปลา
ปรากฏว่ามันคล้องตอ
โอ้ เพิ่นขี่เรือหว่านได้หลาย มันคล้องตอ แล้วก็ได้มาตัวหนึ่ง
ปลามันบ่ทันขึ้น มัน
ไปกอดตอมันคาอยู่ในตอตัวนี้
รอบนี้เราได้มาสองตัว
เจ้าแม่นอยู่ด้วยกันเด้อ เขาเจ้าว่า
ปลาแบบเดียวกันมันก็ผิดผมเลยขึ้นมาครับ
แม่น แล้วยังตัวน้อยซื่อ แล้วมันก็ฮ้องพร้อมนะ ออดแอด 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 ออดแอด
กดตัวนี้ฮ้อง
โอ้ ปลากดฮ้อง ออดแอด ออดแอด ออดแอด
ปลากดปลากระเงี้ยงฮ้อง ปลากระเงี้ยงฮ้อง
นี่ฮ้อง โอ้ คักอีหลีว่ะ ของเฮาก็ยีแล้วลาก <laughs> ของเฮาก็ยีได้ลากเอาคือกัน
ลากกันขึ้นบ่
<laughs> เฮ้ย ยังดอก มันไกล มันเมื่อย
คนทึกไงยังลากกันขึ้น
<laughs> ไปกันขาลากกันแล้วเรื่อง <laughs> บ่ไหว ไกล ป๊าดที่โต เบิ่งปลา เบิ่งปลา
นี่ครับ อันนี้ยืนหว่านนี่ล่ะนี่
ยืนหว่านบ่
แม่นครับ
ป๊าดที่โต ได้บ่หน่อยเลย
เด็กน้อยมาส่งก็เลยขึ้นหว่าน เพิ่งขึ้นหว่าน
โอ้ แฮ
ปกติก็ยืนหว่าน
โอ้ ยืนหว่านบัดนี้ก็ให้เด็กน้อยมาส่ง
แม่นครับ ก็เลย
หว่าน ก็เลยลองหว่านเบิ่ง
แม่นครับ
ตุ่มขึ้นมาเต็มแหเลย พี่ <laughs> โอ้ ได้แต่ตัวงามว่ะ คักอีหลี
เนี่ย หว่านบาดเดียวนะ
เออ นี่บาดเดียวเด้นี่ เพิ่นยังบ่ได้ปลดออกอยู่นี่ เพิ่นไอ้นั่น เพิ่นขี่เรือหว่าน
โอ้ หุ่นปลาเก๋ไม่ได้ไปงามๆ นะ
<laughs>
ปลามันบ่ทันขึ้น
พี่ของเฮาก็ได้คือกัน ตัวมีแต่ตัวงามคือกันพุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ ส่ำนิ้วก้อย
จักหน่อยก็ขึ้นมาเด้อ
พุ่นน่ะ บ้า
เขาเจ้าขี่เรือ
เขาเจ้า พุ่นน่ะ ได้หลาย ได้หลายรอบนี้ เดี๋ยว
ข้างหลังก็มี
คันขาว่ะ มัน มันอยู่ หนัก ปลานั่น เต็มหน้าเลยว่ะ มันเต็มหน้าแล้ว เข้าตาพร้อมเรื่องของเรื่อง มันดิ้น นี่ มันดิ้นอยู่นี่ โอ้ ตัวใหญ่
ในบ้านก็สิขาวออกหลาก ขาวออกหลากเนาะ ขี่เรือเนาะ
เพิ่น ปกติเพิ่นยืนว่าน
มันคือบ่ขึ้นมาพี่ มันคือว่ามันคือบ่ขึ้น มันว่าเนี่ยฮอดเวลามันขึ้นมาบ่
อ๋อ มันขึ้นแต่เช้าๆ แม่นบ่
มันขึ้นเบิดมื้อได้มื้อนี้ จักหน่อยก็ขึ้นรอบเด้อ
ได้บ่ตัก ฮะ ได้ยินบ่
ปลาเก๋ก็ได้
ตัวหนึ่ง เอ๊ะ โอ้ ได้อยู่ตัวนี้
เก๋ให้กันนะ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปทีเดียว เอาเทออกถ่ายรูปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก ไปฮอดบ้านกัน นั่งครัว โอ้ พอดีเดิกพอดีเฮา เดี๋ยวเที่ยงคืนเฮากลับบ่เฮา กลับบ่ มันสิเดิกบ่ <laughs> สิไปครัวอีก เบิดแล้ว กลับเที่ยงคืนเนาะเนาะ มันอยู่เลิก เอา รอบนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ เนี่ย โอ้ มื้ออื่นไปเฮ็ดงานนี่ ใครอยู่คนมื้อถืกมื้อหยุดนี่ ผมติ <laughs> มื้อหยุดผมมื้อนี้ล่ะ แต่ผมบ่ได้หยุดเลย
มื้ออื่นเข้าเช้าอีกที่บาท
อยู่ตักมื้ออื่นไปบ่ได้ก็ยังว่า เออ มื้อหยุดเจ้าของมันว่าล่ะ <laughs> ผมนี่สิถืกฮ้าย
มื้ออื่นสายผู้
มื้ออื่นแม่นวันพุธ
มื้ออื่นกี่วันที่เด้อ
โอ้ นี่รอบนี้ก็ อายุเริ่มหนักแล้วล่ะ เออ หนักแล้ว หนักแล้ว นี่ อย่าว่าหนักกันเบากันบ่ โอ้ย เบาแรงๆ โอ้ หมานอยู่นี่ หาน ทีมงานหากินหมาน
เอาละมา
นั่นครับ
ก็นอนเฝ้าปลาอยู่นี่แล้วไปเฮ็ดงาน
<laughs>
มาฮอดเฮือนแล้วก็ถามเขาเจ้าว่าปลาที่นี่ก็ ถึงก็มื้อเช้า เดี๋ยวลงมา เดี๋ยวลงมาแต่เฮือนไฟ
ได้ปะ โอ้ ตัวหนึ่ง หนึ่งตัว
นี่เจ้าบ้านใดครับ
บ้านนี้นะครับ
บ้านงานนี่
นะครับ
สองตัว
สามบุญ
สาม สี่บุญ สามสี่
ขึ้น ออกลูกไว้
เอา สามสี่ตัวครับรอบนี้ โอ้ คือย่างเร็วแท้บุญ